สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ พาพี่น้องที่เคารพมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกสัก2องค์นะพี่น้องครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่แต่ว่าคนละบล็อกแม่พิมพ์นะฮะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ เกศทะลุซุ้มนะพี่น้องครับเกศทะลุซุ้ม นะฮะเป็นพิมพ์เดียวกับพิมพ์ลุงพุทธนะครับ พิมพ์นี้สวยงามนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศจรดซุ้มนะพี่น้องที่รักครับ ก็จะเป็นสวยงามคนละแบบเนื้อนั้นละเอียดเนียนแน่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูพุทธศิลป์กันนะฮะแต่ละองค์กันว่าเป็นอย่างไรนะครับลงกล้องพาพี่น้องลงกล้องดูนะฮะ เห็นไหมครับองค์นี้เนื้อนั้นจะหนึกนุ่มสวยงามมาก นี่ครับเกศทะลุซุ้มก็คือเกศพาดซุ้มเป็นลักษณะแนวนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเกศพาดซุ้มเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ฮะสวยงามมากเห็นไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะองค์พระ เนื้อสวยมากพี่น้องครับหนึกนุ่มเห็นไหมครับหนึกนุ่มมากๆนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆครับเห็นไหมฮะ หนึกนุ่มมาก นี่ครับ สวยไหมครับพาดูทุกมิติมุมมองเลยนะฮะ นี่ครับ ต้องให้ชัดเจน นี่ครับ ชัดเจน นี่ครับขอบข้างสวยงามครับ สวยมาก ด้านหลังครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับแต่ว่า ในความเรียบจริงๆแล้วก็จะมีคลื่นเล็กๆนะครับมีตะปุ่มตะป่ำมีคลื่นนะเป็นหลุมเป็นบ่อนะพี่น้องครับนี่ครับ เนื้อในสวยงาม นี่ฮะ งดงามไหมครับเนื้อหาสวยงามนะฮะ นี่ครับ พยายามจะให้ชัดที่สุดครับ ให้พี่น้องได้เห็นเนื้อใน ที่สวยงามเห็นไหมฮะ ดูอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน นี่ครับ มีผิวหิ้งนะครับก็คือคราบฝุ่นอะไรต่างๆที่เกิดจากการ เก็บรักษาพี่น้องครับสวยงามเนื้อนึกนุ่ม นี่ครับคนละบล็อกแม่พิมพ์นะฮะ แต่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน นี่ครับเนื้อหา นี่ครับ ด้านข้าง นี่ครับ มีการปริการแยกนะครับเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังอยู่แล้วนะครับการปริการแยก ส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นหลังเรียบเช่นเดียวกัน แต่องค์นี้เนื้อสวยไปอีกแบบหนึ่งคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ สวยงามคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง นี่ครับโอ้โหสวยจริงๆครับ นี่ฮะเนื้อใน ยิ่งมีการกระเทาะเห็นเนื้อในอย่างนี้ยิ่งสวยเลยเห็นไหมฮะ สวยงามมาก นี่ครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับด้านข้าง